สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกันนะ มา ข้าวกับอะไร ส้มตำไตปลาคั่วกลิ้งกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ นะ ไก่ทอด ปีกไก่ทอด ข้าวเหนียว อู้ครบรสเลยกระละควัน ฉุยๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อ กินอันไหนก่อน กินอันไหนก่อนดี กินอันไหนก็ได้เนาะ โตแล้ว <laughs> เอานี้ให้เห็นนะส้มตำเลย นี่แหละ มาเด้อ จะหาว่าบ่เอิญ อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ไก่8:30แล้วค่ะ8:30วันนี้วันอะไร วันจันทร์เนาะ ลุงฮัทไม่ได้ไปทำงาน เป็นหวัด ลุงฮัทแกก็เลยอยู่บ้าน ส้มตำไตปลาคั่วกลิ้ง รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ อร่อย เพื่อนๆไม่เชื่อลองตำดูนะคะอร่อยมากเลย เรารอแต่เช้าเลย น่าจะบ่าย 2บ่าย 3ที่เมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยน่าจะบ่าย 2บ่าย 3นะเอว่านะ ใครอยากกินไก่ทอดมาบ้านเอมา เอทอดให้กิน อยากได้สูตรไก่ทอดบอกนะคะ สูตรไก่ทอด สูตรหมูทอด ทำกินได้ ทำขายรวยค่ะ สงสัยจะได้สองมื้อแน่เลยค่ะ ส้มตำนะ ใครอยากได้สูตรข้าวเหนียว วิธีหุงข้าวเหนียวดำก็บอกเอนะคะ เอได้ทำคลิปก่อนๆไว้แล้ว เดี๋ยวเอจะเอาลิงก์ไปแปะให้ค่ะ ใส่สตอเข้าไปเยอะแยะเลย ใส่สตอเข้าไปเยอะแยะเลย เผ็ด เผ็ดแป๊บหนึ่ง กินไก่ ตักน้ำก่อน เผ็ดก็กินไก่สิคะ จะรออะไรล่ะคะ เผ็ดไตปลา รสชาติอร่อย เพื่อนๆทำขายได้เลยนะคะ นะ ทำขายได้เลยนะคะ ไตปลาน่ะ แต่ส้มตำไตปลาคั่วกลิ้งค่ะ นะ เพื่อนๆทำขายได้เลยค่ะ สูตรเด็ดนะ จัดว่าเด็ดเลยค่ะ นี่ไม่ได้โม้นะ นี่พูดเรื่องจริงนะ อร่อยอะ พยายามจะอัดคลิปส้มตำถาด ดึงกลับมา2รอบอะ ไม่ผ่านค่ะ ติดลิขสิทธิ์ ส้มตำถาดทุ่งบัวชมอะ พอดีเอไปถ่ายแล้วมันมีเสียงเพลงเข้ามาไง เอาเสียงเพลงออกแล้วก็ยังจะมาติดอะไรแวะ จะต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะ เป็นคลิปเก็บตกนะคะเพื่อนๆ <laughs> เผ็ด กินข้าวเหนียวดำนี่ดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ มีวิตามิน มากมายหลากหลาย เดี๋ยวว่างๆเอจะมาชี้แจงให้ฟังนะคะ ว่าเขามีวิตามินอะไรมั่งข้าวเหนียวกำอ่ะ มีเยอะมากเลย แต่ที่แน่ๆเขาไปชะลอความแก่ เขาไปชะลอความแก่ของเราแล้วก็กันอัลไซเมอร์ อะไรได้ด้วยนะคะ กินข้าวเหนียวกำเขาถ้าเป็นคนอีสานแท้ๆเขาเรียกข้าวลืมผัว ทำไมเขาถึงเรียกข้าวลืมผัว เพราะว่า กินข้าวจนหมด ลืมเก็บไว้ให้ผัว คือข้าวเหนียวกำจะอร่อย เขาก็กินจนหมดแล้วก็เขาก็ลืมเก็บไว้ให้ผัว เขาก็เลยเรียกข้าวลืมผัว อันนี้เอได้ยินมาจาก ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่าสู่กันฟังนะ แต่ว่าแต่ละคนก็คือว่าความคิดก็ไม่เหมือนกัน แต่ละคนได้ยินมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือว่าเป็นใช้เป็นวิจารณญาณไปนะคะเพื่อนๆเนาะ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์เช้าด้วย <laughs> เช้าด้วยยังเปิดไฟ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูกินเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดู8 โมง9 โมงแล้ว8 โมงครึ่งแล้ว ส้มตำนี้เดี๋ยวต้องมีรอบสองนะคะเพื่อนๆเพราะตอนเนี้ย ยังเช้าอยู่ ส้มตำต้องมีรอบสองชัวร์ เผ็ด ยังเช้าอยู่ไง มันเผ็ดสตอ อร่อยมากๆเลยค่ะ คุณแม่ที่ภูเก็ต ท่านบอกว่า มีที่อยู่ไหม เดี๋ยวเอาที่อยู่ให้ <laughs> มีที่อยู่ไหมเดี๋ยวเอาที่อยู่ไว้เดี๋ยวคุณแม่จะส่งของพวกผักพวกของกินอะไรอย่างนี้ไม่ให้บอกเอบอกว่าเอไม่ให้หรอกค่ะคุณแม่เดี๋ยวค่าส่งมันแพง นะบางทีเราก็เกรงใจแฟนคลับแค่นี้เราก็แบบว่าที่แฟนคลับดูเราก็มีพระคุณมากพออยู่แล้วค่ะ แต่ว่าที่ท่านให้ก็คือท่านรักอะไรอย่างเงี้ยท่านมีความสุขเวลาท่านดูเราอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็มีความสุขท่านคลายเครียดอะคลายเครียดนะคะเวลาดูเราอะไรเงี้ยท่านก็มีคลายเครียด เราก็ดีใจเนี่ย ที่เพื่อนๆพี่ๆได้ดูเอแล้วคลายเครียด แต่อย่ามากินตามเอนั่นเดี๋ยวอ้วนกัน คือเอเป็นประเภทแบบว่าอ้วนตันอะเอ คือลักษณะเอจะเป็นแบบว่าอ้วนตันไง ถามว่าอ้วนตันแบบไหนเป็นแบบเอเนี่ยแหละค่ะอ้วนตันอะ อ้วนแต่ไม่ออกแต่ตัน พวกไขมันพวกอะไรมันก็ตันอยู่นะ จะอันตรายนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เราอยู่เมืองหนาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะกินส้มตำแบบนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าพอกินพวกของทอดๆอะไรเงี้ยเป็น พวกหมูพวกอะไรเงี้ยเป็น แบบ งั้นข้าวเหนียวหมดจานเลย แต่คนเราอ่ะมันก็ต้องมีบ้างกันเนาะที่แบบว่า แบบแหวกกฎชอบกินอะไรที่แบบว่า คือของที่เขาห้ามน่ะเป็นของที่อร่อย ของที่แบบว่ามีสุขภาพอะไรเงี้ยเป็นของที่ บางทีอาจจะไม่อร่อย บางทีอาจ ของที่ดีบางทีอาจไม่อร่อยของที่ไม่ดีบางทีอาจอร่อย อย่างลุงฮันก็ห้ามกินเผ็ด ลุงฮันก็ห้ามกินเผ็ดเอ๊ะก็ยังจะกินเอ๊ะก็ยังแอบกินอยู่ คือ ชีวิตของเราขาดพริกไม่ได้ขาดพริกแล้วขาดสีสันอะ เราก็พยายามกินน้อยลง แต่ว่าเราก็ใช้อันอื่นมา ผสมแทนอย่างเช่นเขาไม่ให้กินเผ็ดใช่ไหมเราก็เอา ไตปลาคั่วกลิ้งไปตำส้มตำซะเลยจะได้เผ็ด <laughs> ไม่ใช่ ไตปลาคั่วกลิ้งนี่เอกคิดสูตรเองนะคะ แต่ส้มตำไตปลาคั่วกลิ้งนี่เอกคิดสูตรเอง คือเอกคิดว่า ทำไมเอาตำใส่กะปิแล้ว ก็อร่อย เราตำใส่ปลาร้าแล้วก็อร่อย ทำไมอ่ะไตปลาคั่วกลิ้งก็เป็นอาหารของคนใต้ จริงๆแล้วไตปลาคั่วกลิ้งอ่ะถ้าเทียบแล้วเขาก็แบบว่าคล้ายๆคล้ายๆกับพวกเครื่องแกงแถวเหมือนกะปิอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของหมักเหมือนคล้ายๆกับปลาร้าเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่เอามาใส่ส้มตำดู เอ๊ะเราเอามาใส่ส้มตำดูซิว่าเป็นยังไง เราตำแล้วนะคะ รสชาติอร่อยมากเลย แล้วทีนี้วันนี้เราก็เลยมาทำให้เพื่อนๆ เอาไปทำสูตรกัน คือจะเอาไปเปิดร้าน ส้มตำก็ได้นะคะ เอาไปเปิดร้านส้มตำส้มตำไตปลาคั่วกลิ้งโคตรแซ่บโคตรเวอร์โคตรเผ็ดอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอาสูตรไปใช้ได้เพราะเอ๋ไม่เคยหวงสูตรเวลา คือจริงๆแล้วเอ๋จะบอกว่าเอ๋จะมีอาหารฝรั่งหลากหลายที่ทำง่ายๆมากเลย แต่เอ๋ยังไม่ได้มีเวลาทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ บางทีก็ต้องรอแบบว่าจังหวะ คนมาทาน คือถ้าเอ๋ทำคนเดียวเอ๋จะทานไม่หมด sorry แล้วเอ๋จะเป็นประเภทที่แบบว่าชอบทำอะไรเยอะๆ ก็เลยทำคนเดียวทานไม่หมด ก็เดี๋ยวเอ๋จะมีอาหารฝรั่งก่อนปีใหม่เนี่ยจะมีอาหารฝรั่งสัก2-3อย่าง ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า จริงๆแล้วอ่ะ อาหารฝรั่งอ่ะทำไม่ได้ยากอย่างที่คิดทำง่ายๆ กินแบบเหมือนพวกเขากินพวกเขายืนกินแบบค็อกเทลกันอะไรอย่างเงี้ยทำไปเสิร์ฟแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยง่ายดีนะคะเพื่อนๆเนาะ กินไป กินไปโม้ไป ถ้าลุงนั้นแกบอกแกไม่ได้โม้ เราเยอะนิดหน่อย เดี๋ยวมีก๊อกสองนะคะเพื่อน ก๊อกสองเดี๋ยวจะทานกับลุงฮัน นะสตอได้ใจมากๆ เอาสตอรอบนี้มาคุ้มเลย เพราะว่าได้มาเยอะมากเลย ถ้าซื้อเขาโห ถ้าซื้อเขาหมดไป50-60 ยูโรมั้ง ถ้าซื้อเขา หมดเป็น100 ยูโร ได้มาขนาดนี้ เราเพื่อนๆดู ตอนวิธีรีวิวแพ็คของสิ เอได้สตอมาเยอะมาก ถ้าซื้อที่นี่นะ100 กรัมอ่ะ4 ยูโรนะ วันก่อนเอก็ไปตลาดนะ แต่เอไม่ได้รีวิวให้ดู มันไปซื้อผลไม้เฉยๆ กินไปก็อร่อยไปจะทันก๊อกสองไหมเนี่ย สตอ ไม่พี่อย่าง พี่แฟนคลับอะ แกถักถุงเท้าเอาไว้อะแกจะเอาให้เราอะ ลืมไปเลย ลืมนัดกันไปเลย ลืมนัดกันไปเอาค่ะเพื่อน แต่แกทักเรามาแล้วแหละว่าให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพแกคงรู้แหละว่าเรากลับมา ไม่โกรธเอนะคะ เอวุ่นๆอยู่ ก็เจอสตอ ก็จะกินเรื่อยๆอ่ะ เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ต่อเยอะมากอะ เดี๋ยวไปต่อก๊อกสองกับลุงฮันดีกว่า เนาะ พาไปดู นะกี่โมงอะ 8:40ไหม 8:47เดี๋ยวพาไปดู เพิ่งสว่างเมื่อกี้ มา เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านค่ะ เพราะว่า ถ้าไว้ข้างนอกแล้ว จะหนาว ดูบรรยากาศนะคะ หนาว ต้นไม้อะไรนี่ตายหมดนะคะเพื่อน ดู บรรยากาศดูนู่น ดูหน้าบ้าน หน้าบ้าน <laughs> หน้าบ้านยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเรารอดูคลิปหลังแล้วกัน หน้าบ้านยังไม่ได้เปิดนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ว่าจะให้ดูหน้าบ้าน แต่หน้าบ้านยังไม่ทันได้เปิดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยว่าดูคลิปหน้า บ๊ายบาย